แม้แต่หมาก็ชอบกินทุเรียนค่ะเห็นไหมคะ
นี่ไงต้องมาถ่ายใกล้ๆตรงเนี้ย
เนี่ยเนี่ยแม้แต่หมาก็กินทุเรียน
รับรอง
ดูสิคะ
เจี๊ยบไปนะ
พระเอกของบ้านนี้กินทุเรียน
อืม สไตล์
ผู้ร้ายถูกเก็บแล้วค่ะผู้ร้ายเก็บเอาไว้เก็บไว้ในห้องขังแล้วค่ะ ตอนนี้พระเอกกินทุเรียนอยู่
พี่เออ
อ่าพี่เออร์ลี่กินทุเรียน
ตรงที่พี่ตรงที่พี่เจี๊ยบบอกที่พี่เจี๊ยบลงรูป
ไหนดูซิพี่เออร์ลี่พี่พี่เออร์ลี่ชอบจริงๆเหรอคะลูก โอ้ลูกแม่
นี่ตั้งแต่ตรงนี้เห็นชัดเลย
โถลูกแม่พี่เออร์ลี่ชอบกินทุเรียน ลูกแม่ เปลือกทุเรียน ลูกเอ้ย
เออพี่เอลลี่กินทุเรียน
ทุเรียนเนี่ยนะเขาเอามาตากแห้งแล้วก็สับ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 แล้วมาเป็นฟืนอ่ะนึกออกไหมเคยเห็นไหม สับสับสับเป็นชิ้นแค่นี้แค่นี้เปลือกทุเรียนอ่ะ
อืมไม่เคยเห็นอันนี้ดู คาบออกมาแล้วค่ะ
โอ้ลูกแม่ คาบจะได้กินของอีกอันอื่นไงคาบอันนี้ทิ้งออกไปกินของอันอื่นสะดวกสะดวกไง
ถ้ามองแล้วอ่ะ
โห
ลองเอาเนื้อให้เขากินดู
ใช่
เพราะฉะนั้นเรารู้อยู่ว่าเออโอเคไม่งั้นจะทักไปหา อ่า หมดแล้วค่ะ
โถลูกเอ้ย อ๋อได้กลิ่นกระป๋องเบียร์มั้งลูกโหเด็กไม่กินเบียร์โถถือศีลห้า
ดี
<laughs> โถลูกแม่
เข้าห้อง
อันไหนเต็มแล้วก็เข้าตู้เย็นได้เลยลูก ตู้เย็นอาอ้อยทั้งนั้นทั้งหมด ปอกเสร็จไปสองลูกแล้วค่ะ เหลืออีกสองลูก มันมีอะไรแปลกๆค่ะแมวบ้านนี้นะคะ ชอบกินกะเพรา หมาบ้านนี้ชอบกิน ทุเรียน